วันนี้อากาศดีมาชมโรงเรียน Fairfield Intermediate School ค่ะ โรงเรียนนี้ตั้งอยู่ในเมือง Hamilton ประเทศนิวซีแลนด์ สำหรับนักเรียนชั้น Year 7 ถึง 8 หรืออายุ 11 ถึง 13 ปีค่ะ ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1963 มีจำนวนนักเรียน 900 กว่าคน จำนวนนักเรียนต่อห้องเฉลี่ยประมาณ 25 คนค่ะ โรงเรียนในลักษณะนี้มีวิชาเรียนที่หลากหลายค่ะ ตั้งแต่วิชาหลัก อังกฤษ เลข วิทยาศาสตร์ รวมไปถึงวิชาด้านเทคโนโลยีต่างๆ ศิลปะ กีฬา หลากหลายชนิดค่ะ ที่เราเห็นอยู่นี้เป็นการประชุมทั้งโรงเรียนมีการแสดงวัฒนธรรมเมารีค่ะ พามาชมบรรยากาศของโรงเรียนกันบ้างนะคะ ว่าในห้องเรียนมีลักษณะเป็นอย่างไรตามที่เห็นเลยค่ะ นักเรียนต่างชาติจะได้พักโฮมสเตย์หรือครอบครัวชาวนิวซีแลนด์นะคะ บางคนก็อาจจะเดินมาเรียน ปั่นจักรยานมาเรียน หรือว่าโฮมสเตย์ไปรับไปส่ง หรือว่าจะเป็น school bus รถโรงเรียนนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศของห้องสมุดค่ะ น้องๆก็สามารถที่จะมาใช้งานนะคะ ห้องสมุดได้ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์และหลากหลายวิชาด้วยกัน โดยในการเรียนของชั้น Year 7 และ Year 8 นี้ ที่โรงเรียนให้ความสำคัญกับการให้นักเรียนได้ทดลองวิชาที่หลากหลายเพื่อค้นหาตัวเองค่ะ ใครชอบด้านศิลปะนักเรียนที่นี่ก็มีผลงานของงานศิลปะมากมายเลย เชื่อว่าน้องๆมาแล้วก็จะได้เรียนรู้วิชาศิลปะในแขนงต่างๆค่ะ คุณครูเปิดให้เราชมผลงานของนักเรียนค่ะ
ที่นี่เน้นการลงมือทำจริงๆนะคะ นี่ก็คือคาบเรียนการทำอาหาร เด็กๆฝึกทำอาหารด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ได้กลับไปทานด้วย
เพื่อนๆที่นี่เป็นมิตรมากค่ะ เรามาดูในส่วนของการงานดีไซน์นะคะ ในวันนี้น้องๆโชว์ให้เห็นถึงการดีไซน์ขวดน้ำของแต่ละคนค่ะ งานเทคโนโลยีต่างๆในที่นี้ก็มีให้หยิบจับลงมือทำกันเห็นๆแบบที่เห็นในภาพนี้เลยนะคะ เด็กไทยของเราชอบมากค่ะ กับการลงมือทำในวิชาแบบนี้ ใครสนใจมาเรียนที่นี่ติดต่อ NZ Study เลยนะคะ